การประชุมเชิงปฏิบัติการการตรวจติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจรายไตรมาสครั้งที่ 3/2566 วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม โดยมีการนำเสนอประเด็นการตรวจราชการ 5 ประเด็น ดังนี้ 1. การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2. โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล 3. การดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 5. การดำเนินโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และตามมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย โดยมีประเด็นเน้นย้ำ 2 ประเด็นได้แก่ 1. การเบิกจ่ายงบประมาณ 2. การติดตามผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายการประเมินผลการปฏิบัติราชการรอบการประเมินที่ 2 การบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ถึง 2566 ของจังหวัดมหาสารคาม เงินทุนหมุนเวียนลูกหนี้คงเหลือยกมาณวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 และรวมอนุมัติในปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 จำนวน 825 โครงการ เป็นเงินจำนวน 67,462,428 บาท มีการรับชำระคืนตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 จำนวน 80 โครงการ เป็นเงินจำนวน 13,392,386 บาท มียอดลูกหนี้คงเหลือจำนวน 745 โครงการ เป็นเงิน 54,070,042 บาท โดยลูกหนี้คงเหลือแบ่งเป็นหนี้ที่ดำเนินคดีแล้วจำนวน 19 โครงการ เป็นเงิน 1,056,459 บาท ลูกหนี้ที่มีการพักชำระหนี้จำนวน 108 โครงการ เป็นเงิน 3,605,581 บาท และหนี้เกินกำหนดชำระ ณ วันที่ 27 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 จำนวน 267 โครงการ เป็นเงิน 10,402,129 บาท แยกเป็นมูลหนี้ใหม่ เกิดขึ้นในปี 2560 ถึง 2566 จำนวน 234 โครงการ เป็นเงิน 9,589,065 บาท และมูลหนี้เดิมจากปี 2556 ถึง 2559 จำนวน 33 โครงการ เป็นเงิน 813,064 บาท โครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบและการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ผลการดำเนินงาน การติดตามเร่งรัดการดำเนินการสร้างฐานการเรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล ครบจำนวนทั้ง 9 ฐานตามแผนที่กำหนด โดยจังหวัดมหาสารคามได้รับการจัดสรรงบประมาณการดำเนินการพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบลจำนวน 1 แปลง ขนาดพื้นที่ 15 ไร่ ของนายกรันดาวโคกสูง หมู่ที่ 7 ตำบลหนองเม็ก อำเภอนาเชือก ในการจัดหาวัสดุสร้างฐานการเรียนรู้จำนวน 9 ฐาน ได้แก่ ฐานเรียนรู้กสิกรรมธรรมชาติ ฐานเรียนรู้คนหัวเห็ด ฐานการเรียนรู้คนเอาถ่าน ฐานการเรียนรู้คนรักแม่ธรณี ฐานการเรียนรู้คนติดดิน ฐานการเรียนรู้คนรักน้ำ ฐานการเรียนรู้คนรักแม่โพสพ ฐานการเรียนรู้คนมีไฟ และฐานการเรียนรู้หัวคันนาทองคำ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม เครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดมหาสารคาม และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาเชือก ภาคีเครือข่ายอำเภอนาเชือก ได้ร่วมมือกันจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี และเจ้าของแปลงใช้งบประมาณส่วนตัวในการสร้างฐานอาคารเรียนรู้ ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว และใช้ประโยชน์ให้ประชาชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในฐานต่างๆ ได้ โดยมีการส่งเสริมความพร้อมด้านสื่อการเรียนรู้ วัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้สำหรับสาธิตและฝึกปฏิบัติประจำฐาน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ได้ส่งเสริมและร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดกิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีอาหารต้นทุนต่ำในการผลิตอาหารไก่ของชุมชน ในวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2566 มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คน ด้านการกำกับติดตาม การบันทึกและปรับปรุงข้อมูลศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ในระบบบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data กรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดอบรมการใช้งานระบบจำนวน 2 ครั้ง ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 และในวันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีนักวิชาการทั้ง 13 อำเภอ เข้ารับการฝึกอบรม สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ได้สนับสนุนการบันทึกข้อมูลพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ที่ผ่านการประเมินศักยภาพพื้นที่ต้นแบบระดับ A จำนวน 281 แปลง แล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม 2566 และบันทึกข้อมูลพื้นที่เรียนรู้ชุมชนต้นแบบโครงการโคกหนองนาโมเดล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับตำบลและระดับครัวเรือนที่ผ่านการประเมินศักยภาพเป็นระดับ B และระดับ C จำนวน 599 แปลง ให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน และบันทึกข้อมูลศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หรือศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนา ตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ 2564 ถึง 2565 จำนวน 420 แปลง ให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน 2566 ผลการดำเนินงานอื่นๆ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ ภาคีเครือข่ายโคกหนองนา พัฒนาชุมชน จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีในพื้นที่ต้นแบบ โดยพิจารณาแปลงที่มีผลการประเมินศักยภาพระดับ 4 เป็นลำดับแรก เดือนละ 1 อำเภอ อำเภอละ 1 แปลง ซึ่งเดือนพฤษภาคม ได้จัดกิจกรรมที่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม และในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ได้จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีที่อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม การใช้ประโยชน์จากครุภัณฑ์ เก็บไว้ที่แปลง CLM เพื่อใช้ประโยชน์ในศูนย์เรียนรู้จำนวน 3 เครื่อง ได้แก่ เครื่องผสมอาหารสัตว์ เครื่องสับย่อยอาหารสัตว์ และเครื่องบำบัดน้ำเสียแบบเติมอากาศ และบริษัทประชารัฐยืมไปใช้ประโยชน์จำนวน 3 รายการ ประกอบด้วย เครื่องสกัดน้ำมันพืช เครื่องบรรจุกระป๋อง เครื่องขึ้นรูปภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ การดำเนินการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2566 ของจังหวัดมหาสารคาม มีกลุ่มเป้าหมายเร่งด่วนในระบบ TPMAP ในปี 2566 จำนวน 1,648 ครัวเรือน คิดเป็นจำนวนประชากรที่ 5,688 คน โดยแยกเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1,325 ครัวเรือน คิดเป็น 2,202 คน และไม่มีบัตรสวัสดิการจำนวน 323 ครัวเรือน คิดเป็น 3,486 คน โดยแยกเป็นหลายมิติ ดังนี้ 1. มิติด้านสุขภาพจำนวน 721 ครัวเรือน 2. มิติด้านความเป็นอยู่จำนวน 203 ครัวเรือน 3. มิติด้านการศึกษาจำนวน 143 ครัวเรือน 4. มิติด้านรายได้จำนวน 659 ครัวเรือน 5. มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐจำนวน 2 ครัวเรือน โดยกระจายอยู่ทั้ง 13 อำเภอ ซึ่งทีมปฏิบัติการประจำตำบลได้ลงพื้นที่สอบถามปัญหาความต้องการ และบันทึกข้อมูลในระบบ TPMAP Logbook แล้วจำนวน 100% การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สู่การปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ได้ส่งเสริมกิจกรรมการน้อมนำแนวพระราชดำริ สู่การปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ประจำปีงบประมาณ 2566 อย่างต่อเนื่อง โดยมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมดที่ปลูกผักอย่างน้อย 10 ชนิด 118,116 ครัวเรือน คิดเป็น 100% และกิจกรรมทางนี้มีผลผู้คนรักกัน จำนวน 2,037 แห่ง คิดเป็น 100% ผลการดำเนินงานในระดับจังหวัด ดำเนินกิจกรรมในวันที่ 6 พฤษภาคม 2566 ที่บริเวณกอลอยบ้านหนองจิก หมู่ที่ 10 ตำบลแก่งเลิงจาน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 100 คน ผลการดำเนินงานในระดับอำเภอ ในเดือนพฤษภาคม 2566 ครบทั้งจำนวน 13 อำเภอ โดยดำเนินการภายใต้กิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ บ้านวัดประชารัฐสร้างสุข การดำเนินโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา และตามโครงการมาตรฐานส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย โดยมีการส่งเสริมการติดตามความก้าวหน้าการสมัครเข้าร่วมประกวด โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานดังนี้ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย กลุ่มทอผ้าไหมบ้านโคกล่าง ตำบลหนองบัว อยู่ในระหว่างกระบวนการมัดหมี่ และการย้อมสีธรรมชาติ อำเภอวาปีปทุม สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวาปีปทุม ติดตามกลุ่มทอผ้าบ้านชาติน้อย หมู่ที่ 3 ตำบลหัวเรือ โดยสามารถทอเป็นผืนและพร้อมส่งประกวดแล้ว อำเภอนาดูน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาดูน ติดตามกลุ่มทอผ้าบ้านเก่าน้อย หมู่ที่ 4 ตำบลดงบัง อำเภอนาดูน อยู่ในระหว่างการทอ อำเภอนาเชือก โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาเชือก ติดตามกลุ่มทอผ้าไหมบ้านกุนน้ำใส หมู่ที่ 1 ตำบลหนองเม็ก ซึ่งอยู่ในกระบวนการมัดหมี่และย้อมสี อำเภอโกสุมพิสัย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอโกสุมพิสัย ติดตามกลุ่มทอผ้า พบว่าอยู่ในกระบวนการมัดหมี่ขึ้นลาย อำเภอเชียงยืน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียงยืน ติดตามแนะนำส่งเสริมกลุ่มทอผ้า ซึ่งอยู่ในกระบวนขั้นตอนการทอ อำเภอแกดำ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแกดำ ติดตามการดำเนินงานกลุ่มทอผ้าบ้านหนองบัว หมู่ที่ 4 ตำบลหนองกุง โดยกลุ่มดำเนินการทอเสร็จแล้ว อำเภอยางสีสุราษฎร์ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอยางสีสุราษฎร์ ดำเนินการติดตามกลุ่มทอผ้า โดยอยู่ในขั้นตอนการทอ ซึ่งมีการส่งเสริมแนวทางทุกขั้นตอน เพื่อให้ตรงตามเกณฑ์การประกวดมากที่สุด อำเภอชื่นชม โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชื่นชม ได้ติดตามกลุ่มทอผ้า โดยอยู่ในขั้นตอนการมัดหมี่ อำเภอบรบือ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบรบือ เจ้าหน้าที่ลงติดตามกลุ่มทอผ้าบ้านบรบือ โดยอยู่ในขั้นตอนการทอ โครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ กิจกรรม โอโหโอท็อปมหาสารคาม กลุ่มทอผ้าไหมบ้านกุดน้ำใสหมู่ที่ 1 ตำบลหนองเม็ก อำเภอนาเชือก ได้นำสินค้าผ้าไหมลายดอกรักราชกัญญา เข้าร่วมทดลองการตลาด ในวันที่ 2-3 มิถุนายน 2566 ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ โดยมียอดจำหน่าย 18,500 บาท โครงการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าและหัตถกรรม กิจกรรมโคชชิ่งเมืองรอง สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม ได้นำกลุ่มทอผ้าเข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ประเภทผ้าและหัตถกรรมจำนวน 5 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มทอผ้าบ้านเก่าน้อย ตำบลดงบัง อำเภอนาดูน กลุ่มทอผ้าไหมโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านนอนหลี ตำบลหนองบัวแก้ว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย กลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านโคกล่าม หมู่ที่ 10 ตำบลหนองบัว อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย กลุ่มทอผ้าไหมบ้านโนนบูรพา ตำบลพลทอง อำเภอเชียงยืน และกลุ่มทอผ้าไหมบ้านหนองบัว ตำบลหนองกุง อำเภอแกดำ โดยกลุ่มได้นำผ้าลายดอกรักราชกัญญาที่ได้ทอไว้แล้ว ไปให้วิทยากรตรวจสอบ และแนะนำทุกขั้นตอนตั้งแต่การมัดการย้อมสีธรรมชาติ และการทอ เพื่อจะได้นำมาพัฒนาส่งเสริมเข้าประกวดต่อไป จังหวัดมหาสารคาม ได้ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมผู้ผลิต ผู้ประกอบการ ส่งผลิตภัณฑ์เข้าร่วมการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายดอกรักราชกัญญา และงานหัตถกรรม สมัครเข้าร่วมประกวดให้เพิ่มขึ้น ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ได้แก่ การจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ และการประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้ผลิต ช่างทอ ผ่านทางกิจกรรม การประชุมต่างๆ และมีการประชาสัมพันธ์คลิปวิดีโอ กิจกรรมส่งเสริมการทอผ้าลายดอกรักราชกัญญา การทำภาพอินโฟกราฟิก ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เช่น LINE Facebook รายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป ผลสรุปการดำเนินงาน การจัดเก็บรายได้การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ไตรมาส 3 และ 4 จังหวัดมหาสารคาม รวมทั้งสิ้น 1,078,667,181 บาท